สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรถ HYUNDAI-SONATA คันนี้นะครับหลังจากที่ทำการติดฟิล์มวีกาซูเปอร์นาโนเซรามิกนะครับแล้วก็ติดหน้าจอ Kenwood นะครับมาวันนี้นะครับ คุณแนทมีเวลานะครับก็เลยเข้ามาทำ หน้าคอนโซลที่แตกร้าวอย่างนี้นะครับนี่นะฮะหน้าคอนโซลที่แตกร้าวอย่างนี้นะครับแล้วก็รื้อ ไปบุใหม่นะครับ รื้อไปบุใหม่แล้วก็ทำการ ทำลายไม้นะครับ black piano นะครับนี่นะครับจะเข้าไปทำลายไม้ black piano นะฮะ เพราะว่าของเก่านะครับ เหนียวนะฮะแล้วก็ลอกล่อนนะครับอันนี้นะครับเราก็จะไปทำลายไม้ black piano นะครับ black piano นะครับลายดำนะครับ เดี๋ยวเมื่อทำการถอดรื้อเสร็จนะครับเรามาดูกันนะครับว่า
นี่เท่าไหร่นะผม
จะ
ร้อยอะไรนะ180เท่าไหร่นะ
สวยงามกลับมาใหม่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วเราก็รื้อคอนโซลออกมาแล้วนะครับสำหรับฮุนไดโซนาต้าคันนี้นะครับที่แตกร้าวนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทำการหุ้มใหม่นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับรื้อคอนโซลออกมาแล้วก็รื้อพวงมาลัยออกมาหุ้มใหม่นะครับ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกำลังจะขึ้นประกอบนะครับสำหรับ คอนโซลฮุนไดโซนาต้าคันสวยคันนี้นะครับดูนะครับ นี่นะฮะ นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการประกอบพร้อมพวงมาลัยที่ไปหุ้มนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับนี่นะครับตอนนี้กำลังจะทำการยกคอนโซลขึ้นแล้วนะครับดูนะครับนี่นะฮะ กำลังประกอบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูประกอบคอนโซลประกอบพวงมาลัยแล้วประกอบแผงประตูที่เป็นลายไม้ black piano นะครับ นี่นะครับ ประกอบ เข้าไปแล้ว นะฮะเหลือพวงมาลัย กับแผงกาบประตูแล้วก็ที่เท้าแขนนะครับ แล้วรถ HYUNDAI-SONATA คันสวยคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับแผงคอนโซลนะครับที่แตกร้าวนะครับเราก็ทำการรื้อหุ้มใหม่นะครับนี่นะฮะ ส่วนพวกลายไม้เปียโนแบ็กนี่นะฮะก็สวยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ ครับ สวยงามมากนะครับพวงมาลัยก็หุ้มใหม่นะครับ หัวเกียร์ ก็ทำใหม่นะครับนี่นะฮะ สวยงามมากนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีรถ แล้วคอนโซลแตกร้าวนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราอันนี้ทำติดฟิล์มวีการ์ซูเปอร์นาโนเซรามิกติดหน้าจอ Kenwood นะครับนะฮะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดอีกช่องทางหนึ่งในช่อง TikTok นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือถาวรในช่อง YouTube นะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ